ชีวิตถ้าเรามัวแต่จดจ่อในสิ่งที่เจอและคิดว่าตัวเองแย่และโชคร้าย ตัวเราจะเดินหน้าไปได้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มานั่งอยู่มุมนี้นะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กันยายนเนาะ เป็นวันสุดท้ายแข่งจักรยานในเมืองนะคะ วันนี้มาเร็วนิดนึง อ่า เพราะว่าสามีมาส่งก็เดินเข้ามาเนาะ พิเศษนิดนึงนะคะ นี่เลยสเต็ปไฟฟ้าลูกชาย <laughs> ยังมีเวลานะคะ ถ้าเดินก็เป็นครึ่งชั่วโมง เมื่อกี้นี่ขับเข้ามา โอ้โห เก่งขาใหญ่เลยพี่น้องจ๋า <laughs> ไม่ถึง ไม่ถึง สิบห้า นาที เออ เข้าท่าเหมือนกันนะคะ ไอเดียของคุณสามีเนาะ นะ ทุกๆปัญหามีทางออกเสมอนะคะ ลองคิดดูเนาะ ย้อนดูหลายๆอย่างสิ่งที่เราเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกแย่นะคะ ถามตัวเองเลยเหมือนตอนนี้เอจ๋ารู้สึกเหนื่อยใจนิดนึงนะคะ กับปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่สะสมอยู่ในตัวเรา <laughs> เปรียบเทียบง่ายๆนะคะ เราจะก้าวข้ามออกมาได้ยังไง บางครั้งสิ่งที่เจอ อืม ถ้าเราคิดว่านั่นทำไมอ่ะ เออ ทำไมเมื่อไหร่นะ มันทำให้เราทุกข์มากๆเลย แต่ถ้าเราดึงตัวเองกลับให้ไว เออเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของครอบครัวหรือว่าของชีวิตอ่า ไม่ใช่แค่เรา เราโชคดีมากมายกับเปรียบเทียบหลายๆคน ถ้าย้อนมองตรงเนี้ย มันจะรู้สึกมีพลังมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าเสียเวลา อย่าเสียเวลานะคะ กับสิ่งที่ไร้สาระเนาะ อ่า สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ สิ่งที่ทำให้เราหมดพลังนะคะ ปลดล็อกตัวเองด้วยความรู้สึกที่ว่าช่างมัน พูดให้บ่อยนะคะ พลังเหล่านี้มันจะทำให้เรามีอ่ากำลังใจหรือเราจะมองว่าก้าวข้ามกับปัญหาที่ไร้สาระในชีวิตของเรานะคะ แต่มันไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่โตเนาะ แต่ชีวิตคนเรานะคะ ย้อนเลยความรู้สึกของเราเนี่ยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ความรู้สึกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันผ่านพ้นเข้ามาในชีวิตของเรา อ่า พลังปัญหาชีวิตจริงมันไม่ได้เลิศหรูนะคะ และทำไมเราผ่านพ้นจนมาถึงทุกวันนี้ ทำไมเราถึงอยู่ได้ ทำไมเราถึงยังสร้างหรือทำอะไรได้หลายๆอย่าง ทั้งๆที่มีปัญหาเก็บนะคะ แล้วดึงตรงนี้ออกมา ออกมาจากตัวเรานะคะ เพราะผลสุดท้ายแล้วอ่ะ ตัวเราก็ต้องดิ้นรน ตัวเราก็ต้องสู้นะคะ ตัวเราก็ต้องเดินหน้าเพื่อ อ่าทำสิ่งที่มีคุณค่าให้กับตัวเอง และคนที่เรารักนี่คือหัวใจสำคัญเนาะ ทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนไม่ว่าอยู่ที่เมืองไทยหรืออยู่ที่เมืองนอกนะคะ หัวใจสำคัญคือครอบครัวหนึ่งเมีย คนรักนะคะ ลูกครอบครัวพ่อแม่ทุกอย่าง อ่านั่นคือประเพณีคนไทยเราที่เรากอดไว้ในหัวใจแต่บางครั้ง เราทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ ถามว่าดั่งใจเขาหรือดั่งใจเราแม้กระทั่งตัวเราก็ไม่ได้นะคะดั่งใจตัวเองก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำใจ อย่าคิดอย่าคิดอุ้ย อย่าคิดว่าตัวเองจะเก่งนะจะออบอุ้มหอบอุ้มทุกๆคนได้ จะให้ความสุขทุกๆคนได้นะคะ แม้กระทั่งหัวใจเราแท้ๆบางครั้งเรายังแป้วในหัวใจในสิ่งที่เราทำ ย้อนคิดให้ดีเลยนะคะบางครั้งตัวเรายังไม่ถูกใจตัวเองอ่าถ้าเราหวังในสิ่งที่ อยากให้คนที่เราให้ อยากให้คนที่เรารักเข้าใจ เนาะมันยากอ่ามันยากนะคะแต่ว่ามันต้องเริ่มต้นอยู่ที่เราว่าเราจะมองยังไงเนาะให้เข้าใจนะถ้าเราถอยออกมาก้าวนึงเราจะเห็นเลยว่าเออเนาะเขามีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นนะคะแต่ถ้าเราเดินดันแล้วเขาเรียกว่าผลักดันเข้าไปข้างหน้า คือไม่ใส่ใจอะไรเลยเธอต้องเข้าใจฉันอะมันยาก แม้กระทั่งคนในครอบครัวของเราเองก็ยากที่จะทำให้เรามีความสุขได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่ที่หัวใจเราจริงๆว่าเราจะเก็บสิ่งไหนขึ้นมาเป็นพลังให้กับตัวเองนะทุกเรื่องราวมันเกิดขึ้นแต่ละคนมันแตกต่าง แตกต่างปัญหาแตกต่างชีวิตแตกต่าง เขาเรียกว่าฐานะนะคะของแต่ละคนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันมันมันเกิดขึ้นแล้วก็หายไปจากหัวใจเราเนี่ยมันเรื่องของเราเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะให้ตัวเองอ่ามีพลังหรือปล่อยวางแล้วก็ย้อนดูว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นรุนแรงในชีวิตที่ผ่านมาทำไมเราก้าวข้ามมาได้ถ้าเมื่อไหร่เราคิดถึงข้อนี้นะคะคิดถึงข้อนี้นะคะเราก็จะมีพลังแก้ปัญหาที่เจอและที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอืมเขาเรียกว่าในมุมของยายจ๋านะคะ เขาเรียกว่านิ่งให้เป็นเย็นให้ได้หัวใจเราจะเป็นสุขอันเนี้ยคำเนี้ยมันใช้ได้จริงๆถ้าเมื่อไหร่หัวใจเราเดือดนะหน้าก็ไม่สวยยิ้มก็ไม่ออกไม่มีพลังที่จะทำอะไร สุดท้ายแล้วเราก็สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง นะจริงๆอย่างอย่างมุมลูกเนาะอันนี้พูดเปรียบเทียบนะคะมุมลูก หลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่เข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เราทำเราบอกเราสอนอ่าเพื่อที่จะให้เขาได้ในสิ่งที่ดีอันเนี้ยพอเขาไม่เข้าใจปั๊บกลายเป็นเรื่องทุกข์ของเราทันทีเพราะเราห่วงเขาจนเกินไปอ่าห่วงจนเกินไปอ่าทำอะไรไม่ได้เนาะนั่นก็คือเราต้องทำใจ สุดท้ายแล้วชีวิตเขาเขาก็ต้องเลือกที่จะเดินนะคะเลือกที่จะสู้ เนาะเราจะทำยังไงวันนี้ให้เขารู้นะคะนะในมุมของยายจ๋านะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เหมือนจะรั้นและไม่ฟังเราก็ต้องวางอยู่ดีอืม นั่งคิดนั่งทำนั่งกังวลนั่งวางแผนไม่มีใครเดินตามกับแผนเรานะคะเราก็เหนื่อยอยู่ดีเนาะเออ คิดให้ไวฉุดดึงตัวเองกลับมาหาตัวเองให้ไว ชีวิตใครชีวิตมันนะคะผลสุดท้ายไม่มีใครตายแทนเราไม่มีใครเศร้าแทนเรานะคะเหนื่อยนักนั่งพักเนาะอยากร้องร้องไห้ออกมาแล้วเราก็โล่งคนเก่งใช่ว่า จะร้องไห้ไม่เป็นนะคนที่ให้กำลังใจคนใช่ว่าไม่ต้องการกำลังใจนะคนที่ ดูแล้ว ช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างใช่ว่าไม่อยากให้ใครช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ควบคู่กันนะคะแต่ว่าเพียงแค่เราจะแสดงออกในมุมไหนนะคะแสดงออกให้คนที่เราต้องการให้เขาเข้าใจยังไงนะคะการเปิดเผยหรือการพูดคุยไอ้ยายจ๋าว่ามันก็ยังใช้ได้เสมอกับหัวใจเราอย่างน้อยเราก็ได้โล่งได้คุยได้ระบายนะบางครั้งสิ่งที่ตีกลับมาเนี่ย มันไม่ได้ทั้งหมดหรอกมันไม่ได้ทั้งหมดจริงๆนะคะเนาะแต่ก็อย่างน้อยให้เขาได้รู้ว่าเราคิดยังไงดีกว่าเก็บและคิดอ่ากดดันตัวเองเพียงคนเดียวนะคะพูดไปแล้วอืมให้ไปแล้ว เนาะ ได้ไม่ได้หรือว่าผล feedback ตีกลับมายังไงเราต้องยอมรับในสิ่งนั้นแล้วตัวเราจะมีความสุขนะคะชีวิตการอยู่ในเมืองนอกอยู่ในต่างแดนการดูแลลูกมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แตกต่างนะคะอย่าลืมว่าที่นี่เราไม่มีพ่อแม่เราไม่มีปู่ย่าตายายช่วยแต่ยายจ๋าก็โชคดีที่มีปู่ คอยประคับประคองนะคะช่วงนี้แกก็เศร้าใจนิดนึง ในเรื่องที่น้องแกเสียเนาะเดือนนี้สองคน นะคะก็ให้กำลังใจ แกกอดแกแน่นๆนะเพราะแกคือคนสำคัญในครอบครัวของยายจ๋านะคะยายจ๋าโชคดีที่มีปู่นะคะเพราะเราต้องทำงานเนาะตั้งแต่เราเข้ามาอยู่นี่ก็มีเขาดูแลเราดูแลลูกๆหลานๆนะคะมาตลอดตอนนี้มาเจอเหลนคือน้องยาดาอีกคนหนึ่งเออสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วชีวิตคนเราก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะอ่าทำดีให้เต็มที่นะคะในแบบของเราเนาะรอยยิ้มความสุขเราสร้างได้อ่าถ้าเราไม่เอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับใครถ้าเราไม่หวังนะคะ ให้เนาะ ให้อ่าคนที่เราให้ไปกลับมาดูแลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งมันเป็นไปไม่ได้เราเป็นบุตรทุชนคนธรรมดาก็ยังหวังแต่ถ้าเราคิดว่าเออได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนาะถือว่า บุญวาสนาถือว่าชาติที่แล้วเราเคยทำกรรมต่อกันไว้ชาตินี้เราได้ดูแลเขากลับไปจงเชื่อนะคะจงเชื่อในสิ่งเหล่านี้ถ้าเราเชื่อว่า อ่าสิ่งที่เราได้จากคนคนนี้ชาติที่แล้วเราอาจจะช่วยเหลือเขามาก่อนหรือสิ่งที่เราต้องช่วยเหลือคนคนนี้ชาติที่แล้วเขาเป็นคนช่วยเหลือเรามาก่อนตัวเราจะมีความสุข นะคะเหมือนกับน้องคนนึงเนาะที่โดนโกงเงินนะคะยายจ๋ามองว่าถามว่าเดือดร้อนไหมก็ไม่เดือดร้อนแต่ก็เสียใจเสียความรู้สึก เนาะเรื่องนี้เดี๋ยวไปพูดอีกวิดีโอนึงดีกว่านะคะเสียใจเสียความรู้สึกอ่าแล้วทุกข์ใจก็คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเสียหน้าเสียใจเสียความรู้สึกนะอ่าแล้วก็เสียเพื่อนเนาะ มันเป็นอะไรที่ทำให้แกรู้สึกเศร้ายายจ๋าก็เลยบอกว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันทำร้ายตัวเองอืมเงินเราทำร้ายตัวเรานะคะถ้ามันไม่ทุกข์จนเกินไปหรือมันไม่ทำให้เราเดือดร้อนจนเกินไปถ้าเราปล่อยวางได้ปล่อยวางถ้าคิดซะว่าเราใช้หนี้กรรม สมมุติว่าอ่าเขา ไม่ใช่ใช้หนี้กรรมนะคะวันข้างหน้าเขามีเขาอาจจะเดินเอามาให้เราอย่างพร้อมก็ได้ตอนนี้เขายังเดือดร้อนอยู่นะคะอันนี้ก็คือคุยเออเนาะ แกก็หันใจเลือกขอบคุณนะคะหันใจเฮือกเข้าลึกๆแล้วก็ขอบคุณยายจ๋าว่าเออเนาะบางครั้งเราก็ต้องนึกถึงตรงนี้มันก็ดีนะ มันก็ทำให้เราวางได้ หลายเรื่องราวนะคะถ้าเราย้อนมองสิ่งที่เราให้ไปแล้วเราไม่ได้กลับดังใจอ่ามันก็ทำให้เราทุกข์แต่ถ้าเรามองว่าเพราะเรามีกว่าอืมมีความสามารถกว่า แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ได้ช่วยเหลือผู้คนในมุมที่เราทำไว้แต่หนึ่งสิ่งสำคัญอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนั่นคือหัวใจยายจ๋าและสิ่งที่ยายจ๋าทำไม่ว่ากับพี่กับน้องนะคะเป็นคำสอนของแม่ยายจ๋าเนาะไม่ว่าเราจะทุกข์ยากทุกข์จนมาจากไหนนะคะสิ่งแรกเราต้องรู้จักเก็บกรรมให้กับตัวเองถึงแม้มีน้อยก็ให้มีอยู่ในมืออ่าเพื่อความอุ่นใจในตัวเอง นะแต่เราจงภูมิใจนะคะว่าเราได้ให้ได้ช่วยเหลือเนาะในแบบที่เราเป็นนะคะจงพอใจในสิ่งนั้นเพราะบุญวาสนาอันนี้คือคำอวยพรของแม่นะคะ บารมีในสิ่งที่เราให้มันจะตีย้อนกลับมาทุกๆช่องทางไม่จำเป็นที่เราจะช่วยคนนี้แล้วคนนี้จะกลับมาให้เรานะคะอันนี้ยายจ๋าเชื่อและก็ชัดเจนในชีวิตของยายจ๋าเลยจริงๆเพราะความรู้สึกนั้นเหมือนคล้ายๆว่าถามจริงยายจ๋าทำงานอีแจ๋วนะผัวไม่รวยนะแต่ไม่ได้มองว่าตัวเองทุกข์ยากเพราะเรามีพลังในหัวใจเราคิดว่าอยู่นี่เราสร้างคุณค่าเราได้ทำอะไรได้มากมายกว่าที่เราอยู่เมืองไทยกับคนที่ไม่มีความรู้นะกับชีวิตที่ไม่เคยมีอะไรมาก่อนกับวันนี้นับย้อนไปมันเป็นพลังเล็กน้อยสำหรับคนอื่นแต่มันใหญ่โตสำหรับเรา นะคะ เก็บตรงนี้มาเป็นพลังนะ รักตัวเองมากๆ เราคือคนเก่ง เราคือคนสำคัญ และเราก็ต้องสร้างคุณค่าเนาะให้กับตัวเองเนาะ บอกตัวเองนะ ด้วยคำพูดของเรา ด้วยหัวใจที่พลังนะคะ เพื่อที่จะให้เรามีพลังสู้ พลังให้และพลังสร้างให้กับคนที่เรารักต่อไปนะคะ พี่น้องคะ คลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆเจ้าของเรื่องราว ที่อนุญาตให้ยายจ๋ามาเล่าส่งต่อสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆแรงผลักดันนะคะ ทุกๆแนวคิดแนวทางเนาะ กำลังใจพลังบวกที่คอมเมนต์ไว้ให้ยายจ๋าได้อ่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะ กดคอมเมนต์นะคะ พี่น้องปู่ย่าตายายหรือว่าทุกท่านคนใหม่ๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามเนาะ อีแจ๋วปากแดงจากเบลเยียมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศนะคะ เนาะ ปิดท้ายปิดท้าย นี่เลย มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ชีวิตในต่างแดนในเมืองผีดิบพี่น้องจ๋า มาดูกันซิว่าจักรยานมาหรือยัง โอ้โห สเต็ปยายจ๋าล้ม <laughs> ทางนี้นะคะ โอ้ย จะมีโอกาสได้เห็นไหมเราทำงาน พี่น้องจ๋านี่ที่แข่งจักรยานเขานะคะ โบสถ์ตรงนี้ก็จะได้เห็นประจำเนาะ ออกมาเร็วก็ <laughs> จงรักในสิ่งที่ทำนะคะ ฝึกในสิ่งที่เราอยู่ด้วยแล้วเราก็จะมีความสุขในแบบของเราค่ะ บ๊ายบายนะคะ